กฏแห่งกรรม เรื่อง วิธีชนะที่ยั่งยืน ชนะความชั่วด้วยความดี จงชนะความชั่วด้วยความดี ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ ชนะคนพูดพร่อยๆด้วยการพูดความจริง นี่วิธีการชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ชนะกันด้วยแรงกำลัง เพราะว่าชนะด้วยกำลังนั้น มันจะเพิ่มความโหดร้าย เพิ่มความเบียดเบียนแก่กันและกันได้ โลกจะอยู่ไม่สงบเพราะความโกรธเกลียดพยาบาท แต่โลกจะสงบเพราะไม่โกรธไม่เกลียดไม่พยาบาทใคร อยู่กันด้วยความเรียบร้อยจะดีที่สุด ถือหลักอย่างนี้เรียกว่า เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ไม่โกรธใครไม่เกลียดใคร ตัวอย่างเช่น ครั้งที่พระนางมาคันธิยาว่าจ้างคนให้ไปด่าว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยคำหยาบคายเป็นงูเป็นลาเป็นอูฐเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆนานา แต่พระพุทธองค์เฉยๆได้เดินผ่านเฉยๆเหมือนกับไม่ได้ยิน จนพระอานนท์เกิดความรำคาญ เลยกล่าวขึ้นว่าไม่ไหวแล้วพะยะค่ะ เมืองนี้คนด่ามากมายไปเมืองอื่นกันเถอะพระพุทธเจ้าค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าจะไปไหน ไปเมืองที่คนเขาไม่ด่า อ้าวถ้าเราไปเมืองนั้นมีคนด่าอีกจะทำอย่างไร ก็ต้องหนีอีกหนีไม่รู้จักจบใช่ไหม เรื่องจะเกิดที่ไหนต้องให้มันจบที่นั่น ไม่ใช่หนีปัญหาแต่ต้องสู้ปัญหานะ คนด่าตถาคตคือพระพุทธเจ้าด่าได้อย่างมากเพียงแค่7 วันเท่านั้น เมื่อเลย7 วันไปแล้ว เขาก็จะเบื่อหน่ายขี้เกียจจะด่าก็หยุดไปเอง ไม่เป็นไรอานนท์ คนชั่วในโลกนี้มีมากมาย เราจะต้องไม่ทำร้ายตอบ ไม่โกรธตอบแก่คนเหล่านั้น ต้องเอาชนะด้วยการกระทำความดี พระพุทธองค์ได้ใช้วิธีอย่างนั้น ผลที่สุด พวกที่ดุด่าว่าพระพุทธองค์ก็เหนื่อยไปเองได้หยุดไปเองไม่ด่าต่อไป พระพุทธองค์ก็ได้ชัยชนะ นั่นคือวิธีการชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครที่เคยให้คนอื่นยืมเงินแล้วเขาไม่คืนบ้างไหม เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ในเรื่องนี้มีพ่อค้าคนหนึ่งเล่าไว้ว่า มีชายคนหนึ่งนิสัยไม่ดีชอบโกงเงินคนอื่นเขา ชายคนนี้มาขอสินค้าของเขาเพื่อเอาไปขายในราคาหลายพันบาท เขาขอเอาของไปก่อน แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะนำเงินมาคืนให้ พ่อค้าเองนั้นเขาก็ทราบดีว่าพรุ่งนี้เขาคงไม่มาแน่นอน และก็เป็นอย่างที่เขาคิด แต่เขาไม่ได้ติดใจหรือว่าตามไปทวงคืนแต่อย่างใด ผ่านไปนับเดือน วันหนึ่งพ่อค้าก็บังเอิญพบชายคนนี้กลางถนนแห่งหนึ่ง ชายคนนั้นก็ตกใจรีบยกมือขึ้นไหว้พ่อค้า ชี้แจงกับเขาว่า ตอนนี้ยังไม่มีเงินคืน เพราะพ่อของเขาป่วยหนักต้องใช้เงินรักษาจำนวนมากมาย เขาตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอก ผมเข้าใจคุณดี ถ้าคุณมี คุณก็คงเอามาจ่ายคืนผมแล้วแหละ คนอย่างคุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี เงินแค่นี้ไม่โกงผมหรอก จากนั้นเขาก็ซักถามถึงอาการป่วยของคุณพ่อเขา แล้วก็มอบเงินให้ชายคนนั้นไปอีก 1,000 บาท ชายคนที่โกงนั้นจึงขอบคุณเขาเป็นการใหญ่ ปรากฏว่าชายคนนั้นได้ใจ คืนนั้นเขาก็มาหาพ่อค้าคนนี้ถึงบ้านอีก แล้วก็ทำแบบเดิม ขอสินค้าไปขายก่อน แล้วไม่ยอมจ่ายเงินคืน เป็นอย่างนี้ถึง4 ครั้ง พ่อค้าผู้นี้ก็ให้ทุกครั้งไป และไม่เคยบ่นด่าว่าเขาเลย แถมยังฝากเงินให้แก่พ่อของเขาที่เจ็บป่วยนั้นอีกด้วย สุดท้าย ชายขี้โกงนั้นวันหนึ่งเขาก็มานั่งมองหน้าพ่อค้า และบอกว่า คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็พยายามหาเงินมาจ่ายพ่อค้าจนครบหมด แถมยังหาลูกค้าใหม่ๆมาให้เขาอีกด้วย กลายเป็นว่าพ่อค้าได้กำไรกลับคืนมามากมาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า พึงชนะความชั่วด้วยความดี พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ การให้เงินหลายต่อหลายครั้งโดยไม่เคยทวงคืนเงินนั้น แล้วยังให้เกียรติคนที่ยืมเงินกลับกลายเป็นการเอาชนะใจเขาได้ในที่สุด ทำให้คนที่ยืมเงินไปเกิดความละอายแก่ใจตนเอง หาเงินมาคืนจนครบ ชายนิสัยไม่ดีคนนี้ยังชอบพูดจาว่าร้ายใครต่อใครอีกด้วย แต่สำหรับพ่อค้าคนนี้ ชายที่นิสัยไม่ดีพูดถึงอย่างยกย่องและนับถือมาก คำพูดของพ่อค้าที่กล่าวกับชายคนนี้ว่า ผมเข้าใจคุณ คุณเป็นคนมีศักดิ์ศรี รวมทั้งการให้โอกาสเขาตลอด คือสิ่งที่ชนะใจเขา การทำความดีต่อกันนั้น สามารถเปลี่ยนใจคนได้ คนทุกคนมีความดีอยู่ในตัวเอง แต่อาจจะไม่มีพลังมากพอจะแสดงตัวออกมาเป็นคำพูดได้ หรือการกระทำ เพราะความไม่ดีมีกำลังมากกว่า ความเห็นแก่ตัว หรือความเกียจคร้านมีอำนาจเหนือกว่า จึงส่งผลให้มนุษย์เรานั้นไม่สามารถกระทำความดีแก่ใครได้ มีแต่ทำความชั่วหรือเอาเปรียบคนอื่นๆเขา หากเราต้องการกระตุ้นต่อมความดีของใครสักคนหนึ่ง ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการทำความดีแก่คนนั้น เมื่อใครทำความดีกับเรา เราก็ละอายใจเกินกว่าจะทำร้ายเขาได้ เราย่อมตอบแทนด้วยความดี อย่างน้อยที่สุดเพียงคำกล่าวชมก็มีผลต่อจิตใจของคนได้แล้ว เมื่อใครชมเรา เราก็เกิดกำลังใจที่จะกระทำความดีต่อไปได้ เรื่องนี้มีเรื่องตัวอย่างให้ได้ฟังก็คือว่า มีหมู่บ้านของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นอันธพาลสองแก๊งเป็นคู่อริกัน และชอบยกพวกตีกันบ่อยๆ อาวุธที่ใช้ก็ไม่ใช่แค่ไม้ แต่มีอาวุธทุกชนิดที่จะหามาเป็นอาวุธได้ ต่อมาลูกพี่ในแก๊งทั้งสองแก๊งได้กลับใจเป็นคนดี และอยากให้ลูกน้องเลิกตีกันเหมือนตนเองที่ผ่านมา จึงชวนแกมบังคับลูกน้องของสองแก๊งมาเข้าค่ายชื่อว่า ค่ายสุขแท้ด้วยปัญญา ทั้งที่ไม่เต็มใจ แต่เกรงใจบารมีของรุ่นพี่ ลูกสมุนทั้งสองฝ่ายต่างพากันพกพาอาวุธมาด้วยเมื่อตอนเข้าค่ายใหม่ๆ เตรียมว่าเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดศึกขึ้นก่อนก็พร้อมจะประจันบานเต็มที่ ชาวบ้านรู้ข่าวก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องรุนแรงขึ้น2 วันแรกทำท่าทางว่าจะเกิดเหตุร้าย เพราะมีการเขม่นกันบ้าง เกือบจะลงมือลงไม้กันแล้ว แต่เมื่อผ่านไปครบ4 วัน ก็ไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น ชาวบ้านประหลาดใจยิ่งนัก พากันชื่นชมวัยรุ่นเหล่านี้ วัยรุ่นเหล่านี้พอได้รับคำชมเชยก็เกิดความภาคภูมิใจ เพราะไม่เคยมีใครชมพวกตนเองมาก่อนเลย มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง หลังจากการเข้าค่ายจนจบในครั้งนี้ก็คือว่าทุกคนต้องไปเป็นอาสาสมัครช่วยตำรวจตั้งด่านในช่วงเทศกาลต่างๆ เพื่อตรวจคนเมาแล้วขับ หรือพวกที่ซิ่งรถจักรยานยนต์ รถเก๋งต่างๆ ตอนแรกๆตำรวจเองพอเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ มาเป็นจิตอาสาก็นึกแปลกใจ เพราะพวกนี้เคยก่อกวนตำรวจอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในหมู่บ้าน หลังจากเป็นจิตอาสาได้2 วัน ตำรวจก็ชื่นชมกลุ่มวัยรุ่นนี้ ชาวบ้านก็ชื่นชม เพราะไม่คิดว่าวัยรุ่นจะมาทำตัวเป็นพลเมืองดีได้เช่นนี้ ชาวบ้านบางคนเอาน้ำเอาผ้าเย็นมาให้บริการกับวัยรุ่นเหล่านี้ เมื่อได้ยินคำพูดและการกระทำของชาวบ้านดังกล่าว เกิดความภาคภูมิใจและประทับใจแก่วัยรุ่นมากมาย เพราะพวกเขาไม่เคยมีใครมาพูดชมหรือทำดีด้วยเลย หลังจากนั้นวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลิกเป็นอันธพาลหันมาเป็นพลเมืองดีเลิกก่อกวนชาวบ้าน และหลายคนทำความเลว เพราะเชื่อว่าตนเองทำความดีไม่ขึ้นแล้วไม่มีกำลังใจจะทำความดีต่อไป เพราะเคยแต่ถูกสังคมประณามเขา จึงหาหนทางตอบโต้ด้วยการเป็นอันธพาล คนกลุ่มนี้มีปมด้อย มีความรู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าใดๆเรียนก็ไม่เก่งแถมยังยากจน จึงพยายามสร้างปมเด่นของตนเองด้วยการก่อกวนชาวบ้าน แต่เมื่อได้รับคำชมเชยหรือมีคนปฏิบัติดีด้วยพวกเขาก็ค้นพบว่าการกระทำความดีนั้น นำความสุขมาให้สุดท้ายก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวตนเองขึ้นมา มนุษย์เราพอภาคภูมิใจในตัวตนเองแล้วก็ไม่อยากที่จะกระทำความชั่วอีกต่อไป อยากทำแต่ความดีการเอาชนะความชั่วด้วยความดีจึงเป็นวิธีการที่ได้ผลมากมายไม่ว่าเขาจะโกงเงินของเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นอันธพาล แทนที่จะปล่อยให้เขาอยู่กับความโกรธความเกลียดความรุนแรง หากทำดีกับเขาไม่ว่าด้วยการให้ ที่เรียกว่าทาน พูดไพเราะหรือชื่นชมเรียกว่าปิยวาจา รวมทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรียกว่าอัตถจริยา ก็สามารถเปลี่ยนใจมนุษย์ได้เพราะกระตุ้นให้ความดีในใจเขานั้นเอาชนะความชั่วได้ในที่สุดนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ